Nissan Almera นะครับสีเทาดุดุแบบนี้นะฮะรอพี่ๆอยู่นะคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม เลยสภาพใหม่มากนะครับพี่ๆนะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล นะครับผม Nissan Almera นะสวยมากนะครับเซ็นเซอร์อะไรเนี่ยครบคันแล้วนะฮะราคาดีด้วยนะราคาบอกเลยว่าไม่ถึง สี่แสนนะครับคันนี้นะต้องแจ้งก่อนว่านะครับผมรถเนี่ยเหมือนใหม่ป้ายแดงนะครับรถมือเดียวนะคันนี้นะครับออกศูนย์มือเดียวแล้วที่สำคัญ warranty ประกันศูนย์ยังเหลือไว้ใช้อีกแน่นๆนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะฮะไปติดตามดูต่อในคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆมิตรรักรถยนต์มือสองทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์นะฮะรถมือสองเกรด เอ คุณภาพดีนึกถึงรถมือสองดีๆนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เนี่ยนะฮะผมมีรถเข้าใหม่ที่เรียกได้ว่านะฮะใหม่จริงๆนะฮะชนป้ายแดงได้เลยคันนี้นะครับผมสภาพเหมือนได้ป้ายแดงแต่ราคาหายไปมากกว่า สามแสน แล้วนะครับใครที่หาอยู่นะกับ Eco Car ราคาประหยัดออปชั่นเยอะนะครับ Nissan Almera คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล นะฮะปี สองพันยี่สิบสาม เลยและที่สำคัญไม่ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะนะพี่นะรถใหม่เหมือนได้ป้ายแดงไม่มีตำหนิติเตียนตรงไหนเลยนะฮะมีขูดสะเก็ดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมีตรงไหนเดี๋ยวผมไปแจ้งให้ทราบนะฮะวันนี้พาไปรับชมกันนะครับโครงสร้างนะฮะห้องเครื่องภายในออปชั่นนะครับจะมีอะไรกันบ้างนะฮะติดตามดูต่อในคลิปให้จบนะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยแบบนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผม ก็ มารีวิวกันแบบละเอียดเจาะลึกเลยว่าสเปคมีอะไรบ้างปี สองพันยี่สิบสาม ประกันยังเหลืออยู่เลยนะครับประกันศูนย์ยังเหลือนะครับถ้ามีปัญหาเนี่ยเข้าศูนย์ซ่อมศูนย์เคลมศูนย์ได้เลยนะครับคันนี้นะครับประวัติตรวจสอบได้ที่มาที่ไปมีให้ชัดเจนนะฮะ ตัวใหม่แล้วนะครับตัว อี แอล นะครับก็จะได้กระจังหน้าแบบใหม่นะครับเป็นสีดำสลับกับสีโครเมียมแบบนี้เลขทะเบียนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะครับพี่ๆไม่ได้เลขทะเบียนนี้นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ โลโก้นิสสันนะครับที่เป็นเรดาร์ของเขานี่ปรับเปลี่ยนมาใหม่นะครับโลโก้นิสสันสีขาวสวยมากนะฮะแล้วไฟนะครับเป็นตัวหลอดนะฮะฮาโลเจนอย่างดีไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับสภาพสวยใสพร้อมใช้งานเลยพี่ๆนะแล้วก็ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะฮะสวยมากจะมีตำหนิติเตียนตรงนี้นิดหน่อยนะครับรอยขูดรอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะฮะผมเนี่ยตรงเนี้ยแต่มันไม่กินถึงพื้นผิวโครงสร้างแน่นอนอันนี้ผมรับประกันให้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับไม่ได้ขายตามสภาพแน่นอนนะฮะราคาต่างกันไปมากหายไปมากกว่า สามแสน แล้วพี่ๆสวยน่าเล่นมากนะครับคันนี้นะสภาพสวยมากนะฮะแล้วก็ฝาโปร่งผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขานะครับพี่ๆนะ สวยคมกริบนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้ม จะมีแค่รอยถลอกเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับถากๆมานะฮะเป็นธรรมชาตินะของรถมือสองต้องมีบ้างนิดหน่อยนะครับผมเนี่ยตัวซุ้มล้อตัวอะไรอย่างเงี้ยผิวพรรณสันเหลี่ยมของเขาเนี่ยยังคมอยู่เลยพี่นะฮะยางเนี่ยย่าเป็นยางเดิมติดรถนะครับ Bridgestone นะฮะยางใช้ยางดีด้วยนะครับผมปี สองพันยี่สิบสาม แม็กอลอยนะครับผมคันนี้สีเงินขอบ สิบห้า นิ้วนะฮะมีโลโก้นิสสันให้ตรงกลางสวยมากนะครับพี่ๆเบรกใช้เป็น เอ บี เอส นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ มีให้ครบแล้วนะฮะคันนี้รถเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้สปาขัดสีนะนะครับโช้คองโช้คอัพเดิมแท้หมดเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับพี่ๆนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาพี่ๆได้อเมร่าสวยๆแบบนี้ไปขับกันนะครับใครชอบใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะมีนะฮะ กระจกเนี่ยเดิมแท้นะครับปั๊มมานะฮะปั๊มมาเป็นโลโก้นิสสันแบบนี้ติดฟิล์มให้รอบคันแล้วจากศูนย์นะฮะ กระจกมองข้างเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับผมมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับคันนี้นะฮะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะเนี่ยรอยถลอกตรงกระจกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะฮะนิดๆหน่อยๆผมบอกหมดนะครับไม่มีกั๊กอยู่แล้วใครที่ชื่นชอบนะครับอีโคคาร์ผ่อนเบาๆนะครับผมติดต่อหาผมได้เลยนะครับเมื่อเปิดประตูนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีปุ่ม push start มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ภายในแจ่มๆเลยพี่นะฮะ เบาะนะครับเบาะผ้าอย่างดีสีดำลายกราฟิกสวยๆแบบนี้นะครับแผงประตูต่างๆทุกอย่างสวยงามมากนะครับกระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้ได้ฝั่งคนขับนะครับผมล็อกรถแล้วกระจกมีให้นะครับ ซอกประตูต่างๆทุกอย่างเนี่ยสวยงามคมเดิมกริบเลยนะครับบันไดเหยียบขึ้นเนี่ยแจ่มๆแบบนี้พี่ที่สำคัญเลยนะครับที่ผมอยากจะให้ดูรถเดิมไม่เดิมนะครับ นี่เลยแผ่นเพจนะฮะ ต้องสัมพันธ์กันกับในตัวเล่มทะเบียนนะครับคันนี้นะ สำคัญมากนะต้องดูแผ่นเพจนะครับ ดูแผ่นเพจตรงนี้ต้องตรงกับในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับคันนี้ตรงแน่นอนนะฮะใครที่สนใจอยู่ก็รีบเลยนะครับอยากจะมาเดินทางมาดูรถตัวจริงนะฮะ มาได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะเนี่ยกลอนประตูทุกอย่างใหม่หมดเลยสติ๊กเกอร์ไม่มีแกะนะครับผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับได้เป็นเจ้าของ Almera นะฮะสีเทาดำคันนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูเรื่องของโครงสร้างก่อนละกันนะครับตะเข็บเม็ดอาร์เนี่ยไม่ต้องแกะเลยกระดูกงูเนี่ยแน่นมากนะครับผมให้ดูโครงสร้างรอบๆก่อนนะฮะ นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับเข้าใหม่มายังไม่ทันจอดยังไม่ทันล้างอะไรเลยนะครับคันนี้นะสวยมากนะครับ ก็ภายในด้านหลังนะครับได้เป็นเบาะผ้านะครับกราฟิกดีไซน์สวยมากนะครับ ถ้ามาดูรถตัวเองเนี่ยโอ้โหจะว้าวเลยนะครับ สวยกว่าในรูปนะรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดด้านหลังนะครับผมด้านบนเขาจะเป็นสีเบจนะฮะสวยๆแบบนี้ หนึ่งพัน เทอร์โบนะครับอัตราการเร่งดีแน่นอนคันนี้ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับนี่ใช้เป็นลาย guiding แบบเส้น แอล อี ดี แบบนี้นะครับด้านหลังเนี่ยตกแต่งปั๊มลายมาเป็นลาย Kevlar นะครับด้านล่างตรงนี้นะฮะ ดีไซน์ลาย Kevlar อย่างสวยนะครับผมพี่ๆโลโก้นิสสันที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับผมเป็นสีเทาขาวเรียบร้อยแล้วนะครับไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะครับร่องรอยน้ำเข้าไม่มีไล่ฝ้ามีให้เห็นนะฮะแล้วก็ไฟเบรกโดยที่สามอยู่ครบชัดเจนนะครับไม่มีตำหนิติเตียนตรงไหนคันนี้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะฮะรอยต่อรถเนี่ยแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ ตัวประตูนะครับผมตรงนี้ นะฮะแผงประตูฝั่งนี้นะครับสวยคมปกติเลยนะครับผมสภาพดีมากนะครับพี่ๆนะ สวยกริบนะครับผมคันนี้เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงไปใช้กันนะครับ นี่นะฮะสภาพกริบเลยนะครับ แผงประตูแผงประตูนะครับแล้วก็คอนโซลนะฮะตัวน็อตเสา เอ เนี่ยไม่เคยขันเคยขยับแผ่นเพจด้านล่างตัวพื้นตัวนี้ยังไม่มีรอยถลอกเลยนะฮะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หกพันแปดร้อย นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในเรื่องของออปชั่นตัวรถแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้ Nissan Almera นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล นะครับออปชั่นจะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวพาไปรับชมกันเลย นะครับอ่ะมานะฮะ ขออนุญาตนะครับเข้าตัวรถเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะมานะครับ กุญแจนะครับเขาก็จะให้เป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับอันนี้มีการไปเคลือบ กุญแจมาให้แล้วด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับเปิดฝาทงฝาท้ายได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูฝาท้ายก่อนละกันนะฮะ อ่ะมานะครับ ฝาท้ายตัวนี้นะฮะเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แผ่นผ้าสักหลาดเนี่ยไม่มีขาดนะครับยางอะไหล่แม่แรงคันนี้ยังมีให้นะครับผมสำหรับ Nissan Almera นะฮะมีให้นะสำหรับยางอะไหล่แม่แรงไม่ใช่ชุดปะชุดซ่อมนะครับ นี่ได้มาเป็นยางอะไหล่แม่แรงโครงสร้างด้านในเนี่ยยังสวยกริบอยู่เลยนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรางน้ำสวยๆใหม่ๆแบบนี้ฝาท้ายนะฮะเดิมแท้แน่นอนนะครับสีไม่มีทำมานะครับน็อตไม่เคยขยับ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับด้านท้ายนะครับใครที่ชอบเดินทางบ่อยนะฮะผมก็มองว่า ใช้สอยได้ค่อนข้างเยอะนะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเหลือเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านในนะครับ ภายในเนี่ยจะได้เป็นสีดำแล้วนะฮะแล้วพวงมาลัย multifunction นะครับตัว อี แอล เนี่ยมี cruise control มาให้นะฮะ cruise control เนี่ยนะฮะคือล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับผมเนี่ย ล็อกความเร็วล็อกคันเร่งอัตโนมัตินะครับ ก็คือเดินทางไกลเนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้ช่วยได้เยอะ cruise control นะครับปุ่ม push start นะฮะเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับแค่เหยียบเบรกนะครับไฟเขาจะติดมาแบบนี้ กุญแจอยู่ใกล้ตัวรถนะครับแล้วกด start ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะพวงมาลัยดีไซน์มาใหม่เบามากพี่แล้วก็บังคับทิศทางได้ง่ายนะครับคันนี้หน้าจอแบบเข็มเรือนไมล์นะครับผมนี่เรืองแสงปกติเลย เลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นขออภัยหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่สิบหกกิโลนะครับน้ำมันคันนี้เดี๋ยวผมเติมให้เต็มถังนะฮะถ้าใครออกรถผมนะผมเติมให้เต็มถังแน่นอนนะครับ เนี่ยตัวปรับหน้าจอกลางเนี่ยก็สามารถปรับได้ที่ปุ่มนี้นะครับหรือว่าการลื่นการถลายมีให้แจ้งเตือนก่อนก่อนการชนเนี่ยที่เป็นเรดาร์ของเขาเนี่ยเปิดปิดสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้เลยนะครับ A off นี่ฮะมีให้ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับแอร์รูกลมทรงสปอร์ตนะครับใช้งานง่ายปรับเปลี่ยนง่ายนะฮะ วิทยุบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อได้นะฮะแล้วก็ นะครับเครื่องเสียงดีมากด้วยนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ วิทยุบลูทูธนะครับได้หมดเลยนะครับคันนี้นะ สวยมากนะครับหรือว่าเนี่ยคันนี้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยสำหรับตัวจอของเขานะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะฮะนี่แบบนี้เลย แอร์เย็นมากพี่ๆนะ ไล่ฟงไล่ฝ้ามีให้ช่องชาร์จนะครับ outlet ชาร์จมีให้หนึ่งจุดด้านล่างหัวเกียร์นะครับพุ่มหนังนะครับทำลาย Kevlar มาสวยมากนะครับนำไปแต่งเพิ่มเติมเนี่ยผมมองว่าหล่อเลยนะคันนี้นะครับมองว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะที่วางแก้วนะครับมีมาให้พร้อมเบรกมือแบบ manual นะครับที่วางแขนพักศอกนะฮะบุหนังบุนุ่มมาอย่างดี นะครับ อันนี้เป็นหนังนะครับพี่นะที่วางแขนพักศอกเนี่ยดีไซน์มาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ นี่ ด้านบนนะกว้างๆแบบนี้เลยนะครับไฟสว่างมากนะครับสำหรับไฟในรถนะ นี่สวยเลยนะครับพี่ๆนะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม พี่ได้รถปีใหม่และที่สำคัญ warranty ศูนย์ยังเหลือนะครับเนี่ยเอาไปใช้งานกันนะครับพี่ๆในราคา หกพัน ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะครับหรือว่าถ้าพี่เครดิตดีสามารถผ่อนถูกกว่านี้อีกได้เลยนะครับภาษีพรบหกแปดแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะฮะ เอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะครับเนี่ยบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอะไร อยู่ครบเลยนะครับคันนี้นะใครที่สนใจนะครับชื่นชอบนะติดต่อสอบถามผมได้เลยนะฮะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวพาไปชมชมนะครับขออภัยในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะฮะ หน้าห้องเครื่องเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะฮะคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่ะมานะฮะ เครื่องยนต์นะครับใช้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับเก้าสิบแรงม้าเลยคันนี้นะฮะ สวยมากนะครับ นี่สภาพห้องเครื่องแห้งๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ แล้วเดินนิ่งมากนะครับเครื่องใหม่มาก mark สีเดิมโรงงานยังอยู่ครบนี้เห็นแบตเตอรี่นะฮะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับอันนี้คือเดิมแท้จากศูนย์โครงสร้างดีแบบนี้เลยพี่ๆนะนะฮะตัวหัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยการขยับผันไขแต่อย่างใดนะฮะโครงสร้างดีมากพี่ๆนะครับ mark ทรง mark สีอยู่ครบนะฮะของเหลวนะครับทุกอย่างนะครับเข้าศูนย์เปลี่ยนตามรอบ maintenance ได้เลยนะครับคันนี้นะฮะ สวยใสพร้อมใช้งานเบ้าโช้คเนี่ยซีลต่างๆทุกอย่างเดิมแท้เลยนะฮะฝาโปร่งนะครับไม่มีการถอดไม่มีการขันไม่มีการซ่อมนะครับแล้วก็ ตัวแผงกันความร้อนเนี่ยยังแน่นอยู่เลยนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่นะครับผมขัดสีสปาให้นะครับมีคราบเลอะนิดหน่อยนะครับไม่ต้องใส่ใจนะคันนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วนะครับมีการขัดสีสปาให้อยู่แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะติดต่อหาผมได้เลยนะฮะเบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของนะครับสำหรับ Nissan Almera นะฮะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo อี แอล นะครับติดต่อหาผมได้เลยมีเข้ามาไม่เยอะนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผิดพลาดประการไหนหรือว่าไม่ครบถ้วนตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการ นะฮะเพื่อไม่เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสการรับชมรถใหม่ๆสวยๆที่กำลังจะเข้ามานะครับใครสนใจดูรถมือสองไว้ใช้เนี่ยไม่ไม่ควรผิดพลาดแน่นอนนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ